สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ แฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ นี่นะครับ สินค้า เพิ่งมานะครับตัวนี้เป็นสินค้าตัวที่ ขายดีของทางร้านเลยนะครับตัวนี้ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับรุ่นนี้มาเมื่อไหร่ก็หมด เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าตัวนี้เราเรียดให้เรียบร้อยนะครับเรียดให้เรียบร้อยนะครับยิงป้ายให้สวยงามนะครับ เรียดให้เรียบร้อยยิงป้ายให้สวยงามนะครับ ตัวนี้ขายดีมากของทางร้านนะครับเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยแล้วก็ขายส่งด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ โอ้สวยๆทุกตัวเลยเป็นงาน USA นะครับเป็นงาน USA ที่เราคัดเอาแต่หัวผ้านะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับเอาคัดแต่หัวผ้า สวยๆทุกตัวนะครับ ผ้าลินินเนี่ย สไตล์นี้ก็ชายได้หญิงได้นะครับนี่ก็สวยนี่ก็ของแก๊ป ของแก๊ป สวยจัดสวยจัดสวยจัด สีเขียวขี้ม้าเอว27 28นะครับนี่จะคลาไซส์กันเลยนะครับคลาไซส์นะครับ แต่ก็ไซส์ใหญ่เยอะนะครับพวก34 36 38 40ก็เยอะนะครับ เพราะเป็นงานของอเมริกาของงานของอเมริกาจะได้ไซส์ใหญ่เยอะ เนี่ยนี่ก็เอว40 40ไซส์ใหญ่ นี่ก็ยีนนี่ก็เอว40 40ขาจ้ำ โอ้สวยมากเลยนี่ American Eagle American Eagle ไซส์40สวยจัด นี่ผ้าเวทปอย เวทปอยก็สวย สไตล์อย่างนี้ก็ชายได้หญิงได้นะครับบางตัวก็ชายใส่ได้นะครับ นี่ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายสวยงามขาบานๆนี่ก็สวย ตัวนี้สีขาว โอ้สีขาวนี่ผ้าลินินนะครับผ้าลินิน สวยเลยผ้าลินิน อันนี้ก็ผ้าลินิน ก็ไซส์ใหญ่นี่ก็เอว36 36 38นะ36 38ไซส์ใหญ่ๆใครขายไซส์อยู่ใหญ่อยู่จัดได้เลยนะครับเล็กๆก็มีนะครับนี่เล็กๆก็มี29 30สวยนะครับสวย สไตล์นี้ก็ชายได้ชายใส่ได้หญิงใส่ได้สไตล์อย่างนี้ โอ้นี่ทรงขาบาน สวยสวยสวย ขายได้ทุกตลาดครับในแนวนี้ครับขายได้หมดครับตลาดเช้าตลาดเย็นขายได้หมดนะครับตลาดเช้าตลาดออฟฟิศนี่ขายได้หมดเลยนะครับ ชายเนี้ยทรงนี้ก็ชายได้หญิงได้ครับยุคนี้ สวยทุกตัวเลย งานก็ติดแบรนด์เยอะนะครับของอเมริกาจะติดแบรนด์เยอะมันเป็น Old Navy พวก Gap Zara American Eagle อย่างเงี้ย Old Navy ครับ Old Navy สวย ทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตก็มีเนี่ยทรงสปอร์ตสปอร์ต ขาจ้ำๆสวยขายดีจริงครับรุ่นนี้ มาเมื่อไหร่ก็หมดครับมาเมื่อไหร่ก็หมด ทรงนี้ก็ผู้ชายก็ใส่ได้ หญิงก็ใส่ได้ สวยจัดสวยจัด นี่ก็ทรงแบบสปอร์ตสปอร์ต สวย ทรงขาบานๆ สินค้าเป็นงานที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยเรียดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมขายได้เลยนะครับโอ้นี่ก็สวยนี่ก็แก๊ป ติดแบรนด์เยอะ อย่างแก๊ปนี่ก็สามารถไปทำราคาได้นะครับ ทรงนี้ก็ชายได้หญิงได้นะครับ โอ้ตัวนี้เขียนขี้ม้า ทรงใหญ่นี่เอว40สวยจริงๆสวย ดูอีกมัดหนึ่งนะครับดูอีกมัดหนึ่ง ก็ไซส์40ขา5ส่วน โอ้ตัวนี้ก็สวย ติดไซส์ใหญ่เยอะมากครับนี่คือหัวผ้านะครับนี่คือหัวผ้า ที่ทางร้านคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยรีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้สวยงามนะครับสินค้านี้ก็เอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ แขวนขายได้เลย โอ้นี่สีเขียวนี่สวยจัง เอวยืดๆเงี้ย ผูกเอวก็ผูกได้ด้วย ขายง่ายครับสไตล์ก็ชายได้หญิงได้ โอ้นี่สีกรม สีกรมไซส์ใหญ่นี่ก็เอว40 40 50เอวใหญ่โอ้โห ไซส์ใหญ่นี้ก็ไปจับราคาขายได้นะครับไซส์ใหญ่นี้หายาก เอว36 38ขามัน6ส่วน7ส่วน นี่ก็สวย เอวยืดขาจ้ำเอวยืด ขาจ้ำผูกได้ด้วยโอ้สวย มีทรงแบบผู้หญิงใส่ตอนเป้าสูงก็สวยครับทรงเป้าสูง สกบ่อยๆมีเข็มขัดให้ด้วยเข็มขัดผ้าโอ้สวยทุกตัว ขายดีแน่นอนครับขายดีแน่นอน ขายดีกำไรขายดีกำไรเร็วนะครับ ขายดีกำไรเร็ว นี่ก็ไซส์ใหญ่ที่เอว40ไซส์ใหญ่เอว40นี่ของแก๊ป แก๊ปสวย ยีนเป็นยีนขาบานๆนี่ก็สวย สวยทุกตัว สวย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  ก็ผ้าเวทปอยขาเดฟเดฟ ก็สวยเอวยืด ปลายขาก็พับได้อีกปลายขาพับได้สวย เอว27 28ก็มีครับ27 28เอวยืดยืดขาจ้ำ โอ้สวย ทรงเกงกระโปรงก็มาเงี้ยเกงกระโปรง เกงกระโปรงโอ้สวยจัง มีผ้าฝ้ายนี่ผ้าฝ้าย เป็นงานที่รวมผ้าเลยนะครับรวมผ้ามาเลยรวมผ้า เน้นแฟชั่นเอวยืดนะครับเน้นแฟชั่นเอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆนะครับโอ้นี่ก็ขาบาน สวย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  สวยทุกตัว มันก็สวยเอวยืดยืดทรงคาโก้ กระเป๋าข้าง ขาจ้ำโอ้โห อย่างเงี้ยผู้ชายก็ขายผู้ชายก็ใส่ครับผู้ชายใส่ได้หญิงใส่ได้โอ้โหนี่ลายทหารโอ้โหสวยจัง ลายทหารขาจ้ำโอ้โห สวยนี่แก๊ปด้วยโอ้โหแก๊ปแก๊ปนี่ไงโอ้โหเอว40ไซส์ใหญ่ โอ้สวยสวยสวยเอวผูกได้ด้วย เอวผูกขาจ้ำโอ้ ครบองค์ประกอบครบองค์ประกอบการขายของเลย เอวยืดยีน สวยขาจ้ำ โอ้สวยสวย สวยงามสวยงามเอวยืด สีกรม โอ้สวยทุกตัว เอวใหญ่โอ้โหนี่เอว40 50เนี่ยใครแบบ มีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่จับได้เลยนะครับโอ้โหนี่เอว50เนี่ย40เอว50ได้เลยนี่ โอ้สวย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  ขาจ้ำอีกต่างหาก ขาจ้ำเป็นงานที่ขายดีนะขาจ้ำ โอเคครับสินค้าก็มีประมาณนี้ครับ สวยทุกตัวสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อย ยิงป้ายให้เรียบร้อยอ่ะยิงป้ายอย่างเงี้ยสวยงามนะครับยิงป้ายเรียบร้อยสินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ สินค้าเราส่งให้ทั่วไทยนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาเลยนะครับสวัสดีครับ